ถ้าเพื่อนๆเคยฟังคลิปก่อนๆของผมก็น่าจะพอรู้กันบ้างครับว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบ Microsoft Windows สักเท่าไหร่เลยนะครับแต่ยังไงแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ใช้มันไม่ได้ฮะเพราะถ้าเราอยากเล่นเกมจริงจังมันก็ไม่มี โอ เอส อื่นๆที่สามารถทำได้เทียบเท่าแล้วนะครับซึ่งช่วงหลังเนี่ยเราก็น่าจะพอมีความหวังเข้ามาบ้างเพราะว่ามีการพูดถึงข่าวคราวของ โอ เอส ตัวใหม่อย่างเช่น SteamOS จากทาง Valve ที่อาจจะเข้ามาเป็นทางเลือกเกมเมอร์ต่อไปนะครับผมเองก็รอวันนี้มานานมากครับวันที่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้เลิกใช้ Windows จริงจังสักทีแต่หลังจากที่ไปหาข้อมูลมาสักพักก็เริ่มรู้สึกเสียดายครับเพราะว่า SteamOS เองมันก็มีปัญหาที่แก้ไม่ตกเช่นเดียวกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ถือโอกาสมาคุยกันเล่นๆแล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ Windows และทำไมถึงไปมองตัว SteamOS จริงๆแล้วจะว่าผมไม่ชอบ Windows ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับผมใช้ Windows มาตั้งแต่ตัว Windows เก้าสิบแปด จนกระทั่งล่าสุดเป็น Windows 11 นะครับมันก็มีอยู่บางอันที่ผมชอบนะครับแต่ที่ผมไม่ชอบจริงเลยก็คงจะเป็น Windows แปด แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นี่แหละครับผมเป็นคนที่ชอบความ simple ความเรียบง่ายและฟีเจอร์ที่ให้มาแบบพอเหมาะนะครับหรือถ้าว่าง่ายก็คือไม่ชอบการยัดเยียดอะไรครับแล้วไอ้ Windows 11 เนี่ยฮะคือจุดที่เริ่มทำให้ผมไม่โอเคกับ Windows โดยรวมเลยนะครับมันมีการยัดเยียดฟีเจอร์อะไรเข้ามาเต็มไปหมดโดยที่เราไม่ได้ร้องขอด้วยซ้ำและการยัดเยียดของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่มาแบบเป็นทางเลือกนะครับแต่มันเป็นการยัดเยียดที่ทำให้ประสบการณ์ใช้งานของเราเปลี่ยนไปด้วยครับเดี๋ยวก็เปลี่ยน ยู ไอ ย้ายนู่นย้ายนี่เดี๋ยวก็เอาฟีเจอร์ที่เราใช้ประจำออกไปซะอย่างนั้นคือผมไม่ได้มีปัญหากับการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้การใช้งานโดยรวมดีขึ้นและมีการคิดไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วนะครับซึ่ง Windows 11 เนี่ยมันเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นครับหลายๆ ครั้งมันอัปเดตเข้ามาทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองทดลองใช้ฟีเจอร์ beta อยู่นะครับเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ถอดฟีเจอร์นู่นนี่ทั้งที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ beta ไม่ได้ใช้ Insider Program แต่เป็น Windows Version Official ด้วยซ้ำนะครับเท่านั้นไม่พอฮะอัพแล้วก็มีปัญหามากมายไม่รู้จบอัพทีต้องมาลุ้นอีกว่าจะเจอแจ็คพอตอะไรไหมแต่ผมก็ได้แต่บ่นไปเท่านั้นแหละครับ เพราะยังไงแล้วสายอาชีพผมมันก็ต้องการใช้ Windows เป็นหลักอยู่ดีนะครับ ผมเป็นคนรีวิวพวกสินค้าคอม และคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็น Windows อยู่แล้วนะครับ จะ test การ์ดจอก็ต้องใช้ Windows เพราะว่า driver เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ Windows เนี่ยแหละฮะ พอกลับมาบ้านอยากเล่นเกมก็ต้องเล่นบน Windows อีก จะไปใช้ Linux มันก็ไม่ได้มี full support แบบ Windows ด้วยแต่ผมมองว่าตลาด gaming ในช่วงหลังเนี่ยอาจจะทำให้ Microsoft เนี่ยสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดของ Windows ไปก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตั้งแต่มีพวกเครื่อง handheld พกพาเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยผมว่าตรงนี้แหละครับ มันเป็นจุดที่ทำให้คนรู้ข้อด้อยของ Windows มากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเอามาใช้กับเครื่องพกพาเนี่ย ยู ไอ ของ Windows มันไม่ได้นะครับ แถมพวก bloatware ที่ยัดเยียดเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ทรัพยากรเครื่องที่มีจำกัดอยู่แล้วโดนสูบเพิ่มเติมไปอีกนะครับ ผมเองเคยลองใช้เครื่อง ROG Ally MSI Claw Legion Go อยู่อย่างละ สอง อาทิตย์นะครับ ตอนนี้เขาเนี่ยส่งมาให้ผมรีวิว ผมก็ได้ข้อสรุปมานะครับว่าปัญหาหลักๆของเครื่องพวกนี้นอกจากจะเป็นอายุแบตเตอรี่ที่ใช้ได้ไม่ค่อยนานแล้วก็คือตัว Windows Operating System ของเขานี่แหละ ส่วนค่ายที่ไม่ได้ใช้ Windows ก็มีอยู่ครับ ก็คือ Steam Deck ของ Valve นั่นเองนะครับเขาเนี่ยใช้พื้นฐาน โอ เอส ตัวเองที่ชื่อว่า Steam OS ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ จากที่ได้ลองเล่นมาเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ผมก็รู้สึกได้แล้วนะครับว่านี่แหละฮะ นี่คือเครื่อง handheld ที่ควรจะเป็นจริงๆนะครับ ยู ไอ อะไรต่างๆ มันรู้สึกเบาและใช้งานได้ลงตัวไม่หนักเหมือนของฝั่ง Windows ติดที่ว่าเขาไม่เน้นทำการตลาดที่ไทยสักเท่าไหร่นะครับ ในไทยเองก็มีเครื่องที่ด้านฮาร์ดแวร์น่าสนใจกว่า Steam Deck อยู่หลายเจ้านะครับ แต่ประเด็นคือทุกเจ้าเนี่ยเป็น Windows ทั้งนั้นเลย ทีนี้ครับสำหรับใครที่อยากใช้ handheld ของค่ายอื่นแต่เป็น SteamOS เนี่ยเวลาของคุณมาถึงแล้วนะครับ หลายเดือนก่อนผมทำคลิปเล่าไปครับว่า Valve เนี่ยเขาเริ่มเอาจริงเอาจังกับ SteamOS มากขึ้นแล้ว และคาดว่าคนทั่วไปจะมีโอกาสได้ใช้ โอ เอส มันด้วยนะครับ ตอนนี้ข่าวนั้นเป็นจริงเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่า Valve เนี่ยได้มีการปล่อย Recovery Image ให้สามารถติดตั้งบนอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะครับ จะเป็นตัว ROG Ally Legion Go เนี่ยคุณสามารถติดตั้ง SteamOS ได้เลยฮะเขามีวิธีบอกอยู่บนเว็บด้วย แต่ณเวลานี้ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังแต่ละข้อแล้วกันครับ อย่างแรกก็คือที่ลงได้เนี่ยทาง Valve เขาระบุไว้นะครับว่าต้องเป็นเครื่องที่ใช้ฮาร์ดแวร์ของทาง AMD และเป็น NVMe เป็นหลักเท่านั้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือพวกเครื่อง Gaming Handheld ที่เป็นสเปคของ Ryzen Z วัน อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าเป็นคอมฮะก็ต้องเป็นสเปคที่เป็น เอ พี ยู อะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็น AMD เท่านั้นนะฮะ ในอนาคตก็น่าจะมีการ support มากขึ้นนะครับ เพราะว่าทาง Valve เองเขามีการลงลิงก์อีเมลไว้หา partner ด้วยครับว่าใครต้องการ support SteamOS เนี่ยสามารถติดต่อเขาได้เลย ข้อจำกัดต่อมาก็คือ SteamOS เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน Linux นะครับ และหลาย ๆ เกมมันก็ไม่สามารถรันบน Linux ได้โดยตรงนะครับ ต้องใช้ตัว Proton เข้ามาช่วยนะครับ ไอ้ Proton เนี่ยมันคือ Compatibility Layer ที่ทาง Valve เนี่ยทำมาเพื่อให้แอปและเกมของฝั่ง Windows สามารถรันบน Linux ได้ และถ้าเกมไหนมันใช้ได้เนี่ยมันก็คือใช้งานได้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเกมไหนมันรันบน SteamOS ได้บ้าง ก็ลอง search เข้าไปนะครับคำว่า Steam Deck Verified Games นะครับ คุณก็จะเห็นเลยนะครับว่าเกมไหนเนี่ยสามารถรันได้แบบไร้ที่ติบ้าง แต่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่ทุกเกมนะครับที่จะสามารถเล่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในเมื่อเป็นการแปลงจากฝั่ง Windows มาเป็น Linux เนี่ยยังไงก็ต้องมีอะไรให้เอ๊ะบ้างอยู่แล้วใช่ไหมครับ และไอ้เวอร์ชันของ Proton หรือว่าไอ้ตัวแปลงเนี่ยครับมันมีให้เลือกเยอะมากนะครับ เอาจริงคนส่วนใหญ่ตรงนี้อาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะจะว่าไปแล้วถ้าเกมมันอยู่ใน list ของ Steam Deck Verify เนี่ยระบบมันก็มีการจัดการเลือกเวอร์ชัน Proton ที่เหมาะสมที่สุดให้อยู่แล้วนะครับเพียงแค่สำหรับบางเกมครับถ้าผู้เล่นไปเจอปัญหาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการลองไปเปลี่ยนเวอร์ชัน Proton แบบเป็นตัวเก่ากว่าบ้างใหม่กว่าบ้าง หรือแม้กระทั่งไปลองใช้ของ third party เช่น Proton จี อี อันนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้างเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แหละครับ มันเป็นอะไรที่เริ่มงงขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ต้องเป็นคนที่มีความอดทนในการลองเล่นเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็แอบขัดกับคอนเซปต์ความเรียบง่ายของ SteamOS ที่ให้ประสบการณ์เล่น พี ซี เนี่ยเหมือน Console มากกว่า และอีกอย่างก็คือปัญหาที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเกมและ โอ เอส เลยด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือพวก ดี อาร์ เอ็ม Digital Rights Management แล้วก็พวก Anti-Cheat ทั้งหลายนะครับ พวกนี้แหละตัวขัดลาภที่แท้จริงเลย ในบางกรณีก็สามารถใช้งานได้ดีไม่มีปัญหานะครับ แต่บางกรณีมันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเล่นเกมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยมีกรณีของ Denuvo ครับ ชื่อนี้หลายๆคนก็พอรู้อยู่ใช่ไหมครับว่าเกมเมอร์ขยาดกันขนาดไหน สำหรับคอมฝั่ง Windows เองเนี่ยบางทีอาจจะเจอเรื่องประสิทธิภาพที่ร่วงลงไปบ้างเล่นเกมได้ไม่ลื่นไหลบ้างนะครับ แต่สำหรับฝั่งของ SteamOS เนี่ยบางทีเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ประเด็นคือไอ้เกมจำนวนมากด้วยสิฮะที่ใช้ Denuvo เป็นระบบ ดี อาร์ เอ็ม หลักอะ แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะฮะ ในกรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนเวอร์ชัน Proton เพื่อหาอันที่ดีที่สุดอย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้ฮะ Denuvo ไม่ต้องการให้คุณทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าตัวระบบเองฮะมันมี activation limit หรือว่าจำนวนที่คุณสามารถแบบ register เกมได้อยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณสับเวอร์ชัน Proton บ่อยๆเนี่ยมันก็จะแบนคุณนะครับ ในกรณีนี้นะครับ Denuvo เนี่ยยอมให้คุณ activate เกมได้ทั้งหมด ห้า ครั้งในระยะเวลา หนึ่ง วัน แล้วการสับเวอร์ชัน Proton หนึ่ง ครั้งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ activate ไปแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับ เปลี่ยนเกิน ห้า ครั้งคุณก็จะโดนล็อกห้ามเล่น หนึ่ง วันไงฮะ ปัญหานี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยก็ได้ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเวอร์ชันไหนมันลงตัวก็ไปเลือกใช้ Proton เวอร์ชันนั้นสิฮะ และถ้าเรารอไหวเดี๋ยวมันก็รองรับการใช้งานได้ดีเองเลยฮะ แต่ประเด็นคือถ้าคุณเป็นคนอยากจะเล่นเกม Day one หรือว่าชอบลองอะไรใหม่ ชอบแก้ปัญหา Optimize ให้มันดีที่สุดเนี่ย มันก็คงไม่ดีกับคุณแน่ๆฮะ ประเด็นนี้เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ช่วงที่เกม Doom The Dark Ages เปิดตัวใหม่นะครับ ไม่กี่อาทิตย์ก่อนนี่เองฮะ มีคนเล่นที่เขา pre-order อยากเล่นก่อนมานะครับ แล้วเขาไปเจอปัญหาจอดำเมื่อเปิด เอ เอฟ เอส อาร์ Frame Gen ก็เลยมีการไปลองเปลี่ยนเวอร์ชัน Proton หลายๆตัว และสุดท้ายฮะ Launcher ก็จับได้นะครับว่ามีการ activate เกมหลายครั้งก็เลยแบนไม่ให้เล่นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พอเขาติดต่อ support ไปก็ไม่ได้มีการช่วยเหลืออะไรมานะครับ เพราะว่าจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาทางค่ายเกมต้องมาแก้ไขด้วย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาใช้งานกับ Linux หรือว่า Proton เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ง่ายๆก็คือยังไงการ support จากค่ายเกมและ ดี อาร์ เอ็ม เนี่ยถ้าเราใช้ SteamOS มันก็เหมือนว่าเราเนี่ยเป็นลูกเมียน้อยครับเขาไม่ได้มองเราเป็น priority แรกนะครับ ตัวเกมเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานกับ Windows เวลามีปัญหาอะไรกับตัว SteamOS หรือว่า Proton ก็มักจะเป็นปัญหาทางผู้ใช้เนี่ยต้องไปหาทางแก้ไขกันเอง ในกรณีนี้นะครับก็คือโดนแบน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะระบบเนี่ยเข้าใจผิดว่าไป activate หลายเครื่องทำให้ไม่สามารถเล่นเกมที่ตัวเองซื้อมาอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ เอาจริงๆผมไม่ได้สนับสนุนการเล่นเถื่อนหรือว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ และการที่ค่ายเกมมีระบบป้องกันเถื่อนมาเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่คำถามคือคนที่เดือดร้อนคือใครครับ ผู้เล่นที่ซื้อของแท้ครับที่เดือดร้อน ต้องเอาทรัพยากรเครื่องตัวเองเนี่ยมาปกป้องผลประโยชน์ของค่ายเกม บางเกมก็ frame rate ร่วงหน่วงไปเลย หรือบางทีก็ไม่สามารถเล่นในอุปกรณ์ที่ตัวเองต้องการจะเล่นได้ อย่างเช่นกรณี SteamOS อันนี้ และรู้ไหมครับ คนที่ได้ประสบการณ์เล่นที่ดีกว่าคือใคร คนที่เล่นเถื่อนครับ มีหลายรอบแล้วนะครับ ที่เราเห็นว่าเกมเวอร์ชัน crack เอา Denuvo ออกไปเนี่ยกลับทำประสิทธิภาพได้ดีกว่า นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผมถึงเกลียด Denuvo ไง เดิมทีแล้วนะครับ จุดประสงค์ของตัว ดี อาร์ เอ็ม หรือว่า Digital Rights Management เนี่ยก็คือเขาต้อง make sure นะครับว่าคนที่จ่ายเงินซื้อเกมถูกลิขสิทธิ์มาเนี่ยจะเล่นเกมได้อย่างไม่มีปัญหา ส่วนพวกที่โหลดเกมเถื่อนมาเนี่ยก็ไม่ควรจะเล่นได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ส่วนใหญ่คนที่โดนปัญหากันเนี่ยคือคนที่ซื้อเกมแท้ทั้งนั้นเลยนะครับ ดี อาร์ เอ็ม มันมาลงโทษผู้เล่นที่จ่ายเงินให้ค่ายเกมซะอย่างนั้นฮะ แต่พวกเล่นเถื่อนเนี่ยกลับไม่เจอปัญหาเดียวกัน แถมภาพ frame rate อะไรต่างๆ ลื่นไหลกว่าอีก อีกประเด็นก็คือ Valve หรือว่า Steam เนี่ยมันก็คือ ดี อาร์ เอ็ม ในตัวอยู่แล้วนะครับ การที่จะเอามาลงใน Steam เนี่ยผู้เล่นก็ต้องล็อกอิน Steam การซื้อเกมใน Steam มันก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าผู้ใช้เนี่ยซื้อของแท้ถูกลิขสิทธิ์แน่ๆ แต่ค่ายเกมยังจะหาเรื่องเอา ดี อาร์ เอ็ม ตัวที่ สอง มาซ้อนทับของ Valve ให้มันซับซ้อนให้มันมีปัญหาเพิ่มเติมไปอีก ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเพื่ออะไร ตรงนี้มันเลยกลายมาเป็นปัญหาทาง Valve เองก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ต้องไปหาความร่วมมือจากฝั่ง ดี อาร์ เอ็ม แล้วก็ค่ายเกมด้วยว่าจะ support ผู้ใช้ของฝั่ง SteamOS เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ยิ่งบางเกมที่มีระบบ anti-cheat แบบ kernel level เนี่ยครับ อันเนี้ยบางทีไม่สามารถรันบน SteamOS ได้เลยด้วยซ้ำ และการเลือก anti-cheat เนี่ยก็เป็นตัวเลือกของฝั่งค่ายเกม ว่าจะเอาตัวไหนใส่เข้ามา ทาง Valve ก็ไม่สามารถไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ทางออกเดียวที่ผมเห็นณเวลานี้เลยนะครับก็คือจำนวนผู้ใช้ของ SteamOS ครับปัจจุบันนี้ยังมีมาไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับและอุปกรณ์ที่ใช้ได้ก็มีอยู่แค่จำกัดนะครับพวกผู้พัฒนาเกมทั้งหลายก็เลยไม่ได้จริงจังกับการพัฒนาให้ใช้กับ โอ เอส ตัวนี้มากนักนะครับแต่ถ้าสักวันเนี่ย SteamOS มันมีความนิยมมากขึ้นกลายเป็นหนึ่งใน โอ เอส ผู้เล่นตลาดหลักเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าค่ายเกมทั้งหลายเขาจะต้องหันมาเอาจริงเอาจังเรื่องพวกนี้มากขึ้นหรือไม่แน่อาจจะทำเกมที่ support Linux แบบ native มาเลยก็ได้ฮะปัญหาเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ SteamOS เนี่ยไม่สามารถสู้ Windows ได้ และถ้าทาง Steam หรือ Valve เนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้ พวกค่ายเกมไม่ให้การสนับสนุนสักเท่าไหร่นะครับ Windows ก็จะยังคงเป็นแพลตฟอร์ม gaming อันดับหนึ่งต่อไป และค่ายอื่นคงไม่มีโอกาสได้เกิดนะครับแม้ว่าทุกวันนี้การเล่นเกมบน Linux เนี่ยเราจะมาไกลมากๆแล้วนะครับแต่ผมก็หวังนะครับว่ามันจะไปไกลกว่านี้ได้อีกนะครับขอให้เทียบเท่า Windows ได้สักวันครับเพียงแค่ว่าวันนั้นเนี่ยมันยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองฮะแล้วเพื่อนล่ะครับ มีใครลองใช้ SteamOS แล้วบ้าง ใช้กับอุปกรณ์ไหน ใช้แล้วดีไหม เกมไหนเล่นได้ เกมไหนเล่นไม่ได้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชื่นชอบเรื่องที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟัง ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้า ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมหยิบมาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ